อ๋อหนูดูปลาเหรอ
พี่ครับ ไปนู่นดีกว่า
ฮะ
ทำไม ลองเกียร์เกียร์
ดูขาเราเลย เอากินหยังตา
มีต้มยำปลากระพง
กินข้าวเที่ยงกันครับ
แล้วก็
ไปรับจากงานแต่งมานั่งกินข้าวเที่ยงกัน เราต้องถอไปทั้งรางพร้อมไหม
แน่
รอบข้างบรรยากาศดีครับ
หรือต้มเป็ด
กำลังเลือกเมนูอยู่ครับตอนนี้
ต้มเป็ดครับ
ตกลงกันบ่ทันได้
น้ำอะไรดีครับ
นี่ดิโทรศัพท์อย่าบาใจ ถ่ายภาพมัน
เลือกเมนูเรียบร้อยครับเดี๋ยวเหลือ จะมาเสิร์ฟ
ถนนใหญ่
ทางริมน้ำบรรยากาศร่มพัดดีดี
ครับผม
อาหารปลามีครบเบิดครับ
ถนนใหญ่ดูแล
คันบ่แม่นพี่นุ้ยกับบ่ไป
ต้องให้เนื้อแบบแตกเลยอ่ะ
กับข้าวมาแล้วเด้
กินครับกับข้าวมาเรากิน
ยกเฮ็ดยัง ยกเฮ็ดยัง
นายกอร่อย
มันกินอยู่
เอาวันกูกิน
นี่ครับอาหารโดยรวมนะครับข้าวผัดจานโต
นี่แก้มเรา
หม้อไฟ
พวกแกพี่
ผัด
พันนั่งกันอ่ะ
นกกระจอกเทศ
พันนกกระจอกเทศบ่
ใช่
ครับ
นี่ เคยกินนี่ไง
นี่ผัดนกกระจอกเทศ
เดี๋ยว
เราเป็นนกจิ้งนกจอก
ใส่
พันนกกระจอกเทศ
พี่เดี๋ยวป่ากิน
แม่แม่ผัดกะเพรา
กินแม่
ใส่กะเพราเนาะมันเป็นผัดเผ็ดไหม
ก็มีผัดเก้งผัด
หนูตั้ง
กระจอกเทศ มียำ
เอาลง
มี
ใส่
ลงซีมก่อนเลย
เปิดหัวตัว
ซีมดู
มีต้มทะเล
ข้าวผัดกระจอกเทศ
นกกระจอกเทศ
เอาเอาไหมเอาไปตัว
ชิมก่อนก็ได้นะ
ไม่บ่เคยกิน
เอาลุงกินหน่อยนะ
ใส่ น้องนี่ไงของหนู
แม่ยับเข้ามาอีก
ตักให้บ้างเงิน
ยับเข้ามาอีกเวลามันบ่มันบ่ตรงเตาตัวนี้เราต้องยับมันไปเลย
ก็จะตั้งวัดจระเข้อยู่แล้ว
กินใส่ลูกลุงเพ่งกับยูนี่แหม
เป็นจิไปหาลุงเพลงเหรอ
อืมเออนั่งห่างกันนั่น
กำลังเดือดเลยนี่
ไออันนี้ไปลูก
มา
เอามึงเพลงนี่
อาจารย์นี่ไงของหนู
ใช่อ้วนมากเลย
ประชุมสภา สภาจำเป็น มาชิมเบิ่งกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนี่จักให้
เราก็ได้สาม
ครับผม
เดี๋ยวซักไปแล้ว
เออนี่เดี๋ยว
ผมจะใส่ลงไปอยู่
รายการ
บัวบัวบัว
ใบ
รายการอาหาร
ได้ห่าง
ตรงนี้ครับ
ไม่มีแต่ยัง
มึงเดี๋ยวเนี่ยเอา
หรืออันไหน
เอาเสือรายการ
อ๋อครับผม
ว่าใบอะไร
เนี่ยมีเนี่ยพวก
ชิมเบิ่งดูนี่มันยัง
อยู่ในห่างมัน
กินอันนั้น
อยู่นี่ก็ต้องบ่ายแล้ว
อร่อยไหมคะวันนั้นหนิกินเขาแล้วจะไป
อืม
โอ้ผมก็ยังผมโคตรเกรงใจกันเกรงใจบอกให้ครับ
พัดจานตัว
ว่าจะบอกว่าอยู่ว่าให้ทำหน่อย
เอาท่าอืม
บาลุง
ผมไม่
ได้ยินยัง
นี่ก็ไปเที่ยวเก้าสองสามพัน
รี่พร้อม
ผมเกรงใจแล้ว
หัวเมีย
กิน
เดี๋ยวไอ้รุ่นจะขูดแล้ว
ไม่ร้องเลยแล้วเอ้ยมันคนธรรมดาเด้ร้องมึงแล้วถ่ายถ่ายรูปมึงแม่
นี่ก็กินรี่
ถึงแม่ถ่ายรูป
ถ่ายรูปนะ
เอาเขาว่าลงพัดว่าเล็กน้อยเอาตักให้ลงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ตักให้ก็ได้
ฮะบอ
ตักให้รถ
เดี๋ยวกินอันนี้ก่อนกับแกงก่อนบอ
ก็จังสิบังคับให้เรากินข้าวคักเลยเห็นไหม
เข้าใจว่า
เอา
อุ้ย
อุ้ยบอกอันนี้
พ่อ
มึงไม่เข้าใจคนปฏิเสธ
ลูกกับว่าท่านถ่ายเลย
เออ
บอกอีหลี
ตักมาให้ตักให้ก่อน
เฮ้ยดูได้
ต้องไปแล้วก่อน
เพิ่งได้มั้ยน่ะ
พอเลยมากเลย
เอาทาบ่อาหาร
ครับ
อาหารปลาเนาะบรรยากาศนี่รอบข้างโอ้ริมน้
นี่คือพันนกกระจอกเทศครับ
ำ
เครื่องครับ
ว่าไกลๆด้วย
ครับผมเครื่องมีพริกไทยมีทุกอย่างครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งผมนะครับเด้อ
กวางหรือเปล่า
นกกระจอกเทศ
รสรสชาติมันเป็นจังไดมันคือจังหยังแหมเนื้อมัน
ที่มือนะนกกระจอกเทศ
รสชาติมันคือจังหยัง
นี่เขาเรียกเซ
เอา
เซบอก
คือจังกบคือจังหยังบ่
บ่คือ
โมเมนต์แบบนั้น
คือจังพวกเนื้อพวกหยังจังซี่เนาะแต่ว่าอาหารปลาเครื่องเทศมันสิหลายเด้มันว่าเขาเจ้าใส่หลายเนาะพวกขิงพวกพริกไทยพวกหยังมันสิหลายนะดับข้าวไปเนาะ
เบิดอยู่
แต่รสชาติกันถือว่าใส่ได้เนาะ
โอเคว่าถือว่าใช้ได้
ถือว่าใส่ได้อยู่กับเขาก็นี่ข้าวผัด
ก็เห็นสวยนะ
จานนี้ประมาณร้อยห้าสิบบาทเนาะจานนี้เนาะ
มันว่ามันได้เลยเนี่ยเฮ็ดบ่เป็น
มาอาทิตย์ละเดียวเรากินข้าวผัด
นี่ล่ะสั่งจานเดียวนี่สี่คน
เออ
เนาะ
เอาก็บอก
ฮะเออหกหกคนก็สามร้อยเอากับลุงน้ำก็เจ็ด
แม่
นี่
ลุงมาดูอีกบ่นี่
เอาอีกไหม
ใบประกอบน้ำไหมนี่กินกับซอยจุนี่
บางสิคันมาเที่ยวหน้าก็มาซ้ำเก่าคันบ่ชวนก็สิย้านแม่แบบน้อยใจนะแบบ
เออแม่น
คันเฮาสิมาแต่เฮาลุงก็สิว่าเอ้าคือบ่บ่บ่ชวนจังซี่แหมเออ
อุตส่าห์พาไปเปิดทาง
อิ่มเลยติลูกก็กินน้อยก่อนเนาะ
น้องวัดไปกินตุ้มปลาไหลตัวใหญ่วันนี้ถ่ายลงคลิปแล้วปฏิว่าเอ้ามึงจะบอกเด้อว่ามึงกินต้มปลาไหลต้มเปียดผู้เดียว
บ่เอิ้นกูอีกติ
เอิ้นกูอีก
ป้าดนึกว่าหมู่นี่บ่เอิ้นติน้ำแข็งขึ้น
อิ่มแล้วบ่ลูก
ไปลูกแล้วไป
กินเนาะ
ไปไปเรียนไป
ใจเย็นๆอนาคตข้างหน้าก็สิมาอยู่เนี่ย
เชื่อลุงเลี้ยงนี่ลุงเลี้ยงไปซ่อม
คันพูดเจ้าที่มาต้องผ่านทางข่อยเด้
นั่นบ่
อนาคตข้างหน้า
เอาลุงเพ่ง
ไม่อยู่เนี่ย
ต้มน้ำร้อนๆนะบ่
อยากเอาแล้วนางมันหักอยู่ไกล
เป็นจังได
เดี๋ยวมาพ่อ
ไกลหันนี่
ถ้วยแม่ค่อยตักอันนี้
เอาถ้วยนี่ก็ได้
เออบุ้ยเอายาวยาว
ได้อยู่
สามสาว
สามสาวที่จะเกิด
เออ
เอานะ
เรื่องลำดับอ้วน
เป็นไงนะอ้วนอ้วนจอย
โอ้ยอย่าว่า
แล้วแต่สินับไปทางใดเห็นไหม
เว้ย
เสือจนใส่บ่ได้
นับว่าจะทางผุ่นจริงๆ
<laughs>
เอ้าแสดงว่านี่พร้อม
เออมีเว้าคัดใจกันด้วยบัดนี้
ไงบ่
ลองมือแล้ว
เออ
ฮะ
น้ำต้มนิดหน่อยเนี่ยมั้ง
ใจล่าง
เอาแม่บ่ได้หน่อยๆเด้อนี่
สุดแบบ
กินข้าวนำบ่แม่นสิ <coughs> ยอดอย่างเดียว
แล้วเอาอยู่นั่น
ครับผม
อืม
ต้มยำ
โอเคครับ นี่ก็ถ่ายให้เบิ่ง
ต้มยำไอ้นี่
คร่าวๆแล้วเนาะครับเนาะต่อไปนี้ขออนุญาตกินข้าวซะก่อนครับข้าวเที่ยงสำหรับมื้อนี้ครับบ่ายโมงแล้ว โอเคครับพบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม
นี่คือ
เอาไหมเอาไหม
ภาพเรานะคะ
เอาไหมบ๊ายบายไหมนะบ๊ายบายไหม
เอาขึ้นไปค่ะ
โอเคเอาไปเฮ็ดหน้าปกก่อนไหม